เมื่อไหร่จะโดดอ่ะ รอนานแล้วเนี่ย คนจะตายอ่ะ เขาไม่มามัวพร่ำเพ้อว่าชีวิตจะเกิดมาทำไมหรอกนะ เขาคิดเสร็จกันตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
แล้วเธอรู้แล้วเหรอ ว่าชีวิตคนเราอ่ะเกิดมาทำไมวะ
คนเราอ่ะแม่งก็เกิดมาเพื่อมาหาว่าตัวเองเกิดมาทำไมกันทั้งนั้นแหละ
ทั้งๆที่สุดท้ายอ่ะ คนเราก็หายไป แล้วก็เหลือแค่ความว่างเปล่า
ก็เพราะจะหายไปไง เราเลยต้องหาว่าเราเกิดมาทำไม แต่อย่างนายอะนะ ก็คงเกินเยียวยาแล้ว เอ้า จะโดดไปเนี่ย จะตายก็รีบๆตาย
เราไม่ได้จะโดดจริงสักหน่อย เราแค่มาดูวิวเฉยๆเว้ย
โหอะไรวะ ไม่หนุกเลย
เดี๋ยวดิ นี่ผิดหวังที่เราไม่ตายจริงเหรอ
อะไร นี่ไฮไลท์ของชีวิตเลยนะ ความตายแบบต่อหน้าต่อตาเนี่ย
แล้ว เธอรู้หรือยังว่าชีวิตเธอ เกิดมาเพื่ออะไร
ขี้เสือกใช้ได้นะเรา
อะไรวะแค่อยากรู้จักอะ อยู่ปีเดียวกันไม่ใช่เหรอเราเคยเห็นเธอในคลาสอะ
คำถามห่วยแตกชะมัด ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงถูกสังคมทอดทิ้ง นั่นน่ะ ชีวิตฉัน
ผู้หญิงเนี่ยชอบดอกไม้กันทุกคนเลยสินะ
เดี๋ยวฉันไปรวมกับพวกก้อนเนื้อเดินได้ที่มีสมองอยู่ตรงหว่างขาพวกนั้นสิ นี่เป็นสวนดอกไม้แห่งชีวิตฉัน ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในชีวิต ฉันก็จะปลูกดอกไม้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งชนิด เพื่อแทนช่วงเวลานั้นๆ
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้ว เธอชอบดอกไหนมากสุดล่ะ
ยากแฮะ ซ่อนกลิ่นก็ชอบ แต่ถ้าให้ตอบก็คงเป็นดอกอเนโมนีละมั้ง ดอกไม้ก็เหมือนชีวิตของคนเรา ดอกไม้แต่ละดอกก็มีคุณค่าและความหมายในแบบของมัน แต่ว่าไม่ใช่ทุกดอกหรอกนะที่จะถูกเอาไปประดับแจกัน อย่างดอกกัญชาตรงนู้นน่ะไม่มีใครเขาไปปักแจกันหรอกเขาไว้สูบกันทั้งนั้น
นี่มุกปะเนี่ย
ตลกอะไรนี่จริงจัง ฉันละโคตรเบื่อเลยพวกหน้าโง่ที่แยกแยะเรื่องจริงจังกับเรื่องตลกไม่ออกเนี่ย แต่ถ้าเธอชอบดอกไม้จริงๆเธอคงไม่เอามันปักไว้ในแจกันเพื่อให้มันสวยในแบบที่เธอคิดว่ามันสวยหรอกใช่ปะ
เพราะนอกจากมันจะเหี่ยวเฉาในไม่นานแล้วอ่ะ เราก็จะไม่ได้เห็นร่องรอยของการเติบโต การต่อสู้กับวัชพืช แล้วก็การส่งต่อความงามของมันต่อไปได้อีกเลยไง
สัญญากับฉันได้ไหมว่านายจะช่วยส่งต่อความงดงามของดอกไม้พวกนี้ต่อไป ขอบคุณนะ ช่วยฆ่าฉันที ดอกไม้ธรรมดา มันเลือกแจกันเองไม่ได้ และฉันก็ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา
แต่ นี่มันไม่เร็วเกินไปหน่อยหรอ
เร็วสิ หนังจะจบแล้ว คนเราอะแม่งชอบคิดเองเออเองว่าวันดีคืนดีสิ่งสำคัญจะหายไปโดยไม่ทันตั้งตัว แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็หายไปโดยไม่ทันตั้งตัวกันทั้งนั้นแหละ จะดอกไม้ แมลง หรือวัชพืช
ไม่มีเหตุผลเลยอะ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันแท้ๆอะ
เพราะฉันรู้ว่าเธอก็ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาเหมือนกันไง
เราชื่อนนท์ เธอชื่ออะไร
เราชื่อปติดภาษาฝรั่งเศสแปลว่าตัวเล็ก เป็นไง ชื่อน่ารักกะดิ
เออ ยอม
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ฉันเชื่อมาโดยตลอดว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะตายได้ ฉันอยากจะตายตอนที่ฉันมีความสุขที่สุด แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าวันนั้นจะเป็นเมื่อไหร่ ถ้าถึงวันนั้นวิดีโอนี้คงจะเปิดคอกับ playlist งานศพที่ฉัน save ไว้ ขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ และทุกคนที่ทำให้ชีวิตฉันมีความสุขขนาดนี้ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย